พลอยแกะกล่องเก่ง วันนี้นะคะก็จะแบบแกะกล่องแบบสไตล์ Sexy นิดนึงนะคะจะเป็นเสื้อผ้าจากร้านเจ็ดร้านของ ไอ จี นะคะที่แบบว่าแซ่บๆเลือกมาแล้วคัดมาแล้วค่ะหนึ่งในนั้นเป็นอันนึงที่พลอยโปรดด้วยก็คืออันนี้ค่ะนี่แต่ว่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเปิดเรามาเปิดอันที่แบบว่าเรายังไม่ค่อยเห็นมาก่อนดีกว่านะคะอย่างเช่น
เร็วไม่ได้ทุกครั้งมีปัญหาทุกครั้ง
มีปัญหาทุกครั้งงงปะว่าจะแกะอันไหนเราไปด้านนี้ด้านนี้ก่อนดีกว่าค่ะอันนี้มีดีคลอเซ็ตนี่นะคะอันนี้จากมีดีคอเซ็ต กรรไกรก็มี ไปแล้วข้างนอกเขามีอะไรกันอะ ไฟไหม้ตรงไหนหรือเปล่า
เปล่าชุดเราโปมากต้องโดนจับ
ต้องโดนจ้า ชุดเราโปมาต้องโดนจ้า ไหนดูซิมันจะโปให้เรตติ้งดีกว่าวันนี้คนนกอะค่ะ โอ๊ยตายแล้วขึ้นเวทีได้ ในส่วนของการขึ้นเวทีอันนี้ให้สิบแต่ในส่วนของความโป๊ะยังไม่ที่สุดนะอันนี้ตรงนี้ต้องซีทรูไง
อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดใครแบบมีหน้าอกอ่ะ ก็คือเละเทะตรงเนี้ยคือต้องตึงมาก เฮ้ยแต่ว่าความซีทรูสีขาวนั้นน่ะ มันรุนแรงเหมือนกันนะดูสิ
เอ้ยมัน
เฮ้ยตอนแรกเราบอกว่าความโป๊เราไม่ได้ให้แบบความโป๊อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันแบบเป็นสีขาวแล้วคือแนบเนื้อ มันต้องใส่ยังไงวะให้ไม่เห็นรอยชุดชั้นในใด
หรือไม่ใส่
เราไม่ต้องใส่
ๆหรือไม่ใส่
ก็ไม่เห็น
โล่งๆไป
ก็ไม่เห็น
ก็คือ Happy Birthday ค่ะ โอ้แต่แล้วจีแหวกข้าง
แหวกถึงเอวเลยนะ
แหวก อันนี้อันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเรตติ้งอันนี้จากมีคอเซ็ตนะคะ อันนี้จากร้านชื่อว่าเฟลล่าแฟชั่น ทำไมเน้นแต่สีขาวอ๋อหวานหวาน ลูกไม้งานซีทรู เนี่ยนะลองดูสิ โอ้งานพัน แม่ตรงไหนปิดหน้าอกอะ เธอแล้วเขาใส่อะไรเขาก็ไม่ใส่หรอ
เขาก็ต้องไม่ใส่สิ
อึดอัดไปหมดเลยอะ โอ้ยแน่น การที่เราใส่อะไรแบบเนี้ยเราไม่สามารถหายใจได้เลยนะถ้าหายใจเมื่อไหร่คือแบบ
ระเบิดเลยปะ
ระเบิดอ่ะอันเนี้ยแต่ให้ความโป๊นะมันคือได้แบบมันได้ใจความโป๊จริงๆอ่ะหรือถ้าเกิดเราใส่เสื้อกล้ามข้างในก็จะได้ดูเป็นแบบ sporty ขึ้นมาหน่อยปะหรือไงอันนี้ให้ความโป๊อยู่นะ
แอบแซบไงลูกไม้แต่ว่าเห็นหมด
เออแซบ ฉันเห็นเพื่อนๆดิฉันใส่ได้ แต่ดิฉันไม่น่าใส่อันนี้จากร้านอะไรคะเนี่ย อ่านไม่ออก U Face บี เค เค U Fat อีก U Fat ว่ะ หุยมาเป็นกล่องอย่างนี้มันก็ตื่นเต้นกันนะอุ้ยแพ็กเกจดีด้วยแม่ ที่มาเป็นเซตเหรอนี้ มีสองชิ้นอะ แม่ เฮ้ย
อะไรเอ่ย น้อง
น้อง
มงกุฎ
หมวกเหรอชุดคนเหรอคะ
ใส่ไปงานไหนก่อน
ไปไหนคะต้องไม่มีหน้าอกนะคะอันนี้ ใช่ป่ะมีหน้าอกก็คือยิ่งแบบเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ไปเลยอะ ข้างนอก ไม่หายใจแล้ว ฉันคือตุ๊กตาบาร์บี้อะ อ่ะเดี๋ยวดูท่อนล่างเขาหน่อยท่อนล่างจะมาแบบ <laughs> ลูกหมาไหม
การแสดงปะ
เฮ้ยทำไมมันมาแยกชิ้นน่ะ
ข้างล่างใส่อะไรอ่ะกางเกงใน
ใส่ไม่ได้
ก็ชุดเรียบร้อยปะขายาว
ไม่เรียบร้อยเธอเพราะว่าอะไรเพราะเราอะเอาเข็มขัดมาไว้ตรงนี้ใช่ป่ะแล้วมันก็ผูกใช่ป่ะแต่ตรงเนี้ย มันยังไง
ก็เข้าห้องน้ำง่าย
จะใส่อะไรดี
หรือเราเป็นอารมณ์ใส่กางเกงขาสั้นที่แบบสั้นมาก
เออ
เป็นอารมณ์คาวบอย
ดูเขา
กับมีก้านปลา สำหรับบางคนที่แบบไม่เก็ตจริงๆอะว่าเออมันใส่ยังไงก็คืองงนะอ่ะฉันให้ความเลดโปนะอันนี้ฉันให้นะแล้วฉันให้ความก้านปลานะให้ให้ให้อันนี้ก็ให้ให้ <laughs> ชอบชอบชอบไม่มันเหมือนมันแรงขึ้นเรื่อยๆเว้ย เออร้านชื่อว่าซื้อ อ่านไม่ออกว่ะคือมันเป็นภาษาไทยใช่ไหมเนี่ยแต่เป็นแบบคาราโอเกะใช่ไหมเนี่ยหรือไง
อ๋อร้านเสื้อมันยั่ว
เห็นไหมบอกแล้ว
เสื้อมันยั่ว
เสื้อมันเยอะเปิดดูซิอ่ะฉันชอบซองอะไรแบบนี้ อ่ะ
เอาถุงมือแพง
มีแค่ถุงมือ มีแค่ถุงมือสองข้างหรือเปล่า
ว้าว เสื้อมันเยอะ อ่า มันจะข้างล่างหรือมาออวอร์ดง่ายกว่าจะวะโท อ่ะเราไปแค่ตอนท่อนพวกนี้ก่อน เห็นไหมคะคุณผู้ชายว่าชีวิตชะนีอ่ะมันเหนื่อยแค่ไหน
มันเลยนมไปแล้วมันเลยนมไปแล้ว นมโผล่ ใส่แต่ยั่วมาก กลัวโปเนอะเลยมีถุงมือ
เออกลัวโป๊
ค่อยสบายใจหน่อย
อ่า
ร้านอะไรนะคะ
เสื่อมเยอะ อ่ะได้อยู่นะอันนี้มันก็ดูเป็นแบบแซ่บๆนะอันนี้ผมก็ให้นะผมรู้สึกว่าอันเนี้ย ผมเข้าถึงได้แต่อันเนี้ยผมเข้าถึงได้แต่ผมอันเนี้ยไปไม่ถึง อันนี้ต่อค่ะ เฮ้ยอันนี้เหมือนดูเข้าถึงง่ายเลยอ่ะ
จากร้านอะไรเอ่ย
อันนี้จากร้านชื่อว่า อะไรวะเนี่ยอ๋อ Clothing by Mita Meta Mita Mita อะไรเนี่ยอุ้ย ฉันได้ยินด้วยอุ้ยอ่ะโอเคอันนี้ดูอาจจะฉันอาจจะพอได้อยู่เข้าถึงได้อยู่เข้าถึงได้จริงปะวะ อ๋อคุณมันงานซิกแซก อ่ะวันไหนเสร็จอ่ะ อ่ะทีมงานทำหน่อยค่ะ มาดูในส่วนของกางเกงเขาเอาชุดมาให้มันดูเข้ากันก็คือใส่เสื้อตัวนั้นกับกางเกงยีนกางเกงยีนก็คือยังไง โชว์เนื้อไงตรงนี้ไง
แต่ไปกินบุฟเฟ่ต์ไม่ได้นะ
ไม่ได้กินบุฟเฟ่คือจบ หรือว่าเราใส่เสื้อที่เป็นแบบ bodysuit ข้างในอย่างเงี้ยเออมันจะได้ดูไม่โป๊ขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่คนส่วนใหญ่เขาจะซื้อของโป๊เขาก็ต้องเอาให้โป๊เต็มที่เนาะเออเสร็จหรือยังคะ ปูเรื่องเสร็จหรือยังคะนี่ค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้
ใส่ได้จริงใช่ไหม
<laughs> ตากล้องที่เป็นผู้ชายบอกว่าใส่ได้จริงใช่ไหมเนี่ย อ้าวแล้วตรงไหนปิดหน้าอก มันพอเหรอวะชาเธอลอง เธอบอกแล้วว่าเธอมีเสื้ออะไรแบบนี้เยอะอ่ะเธอต้องลองอ่ะฉันไปอย่างอื่นก่อนนะอันนี้จากอะไรนี้ Chill Closet Chill Closet อุ้ยน้อยมากเล็กมาก
น้อยแต่มาก
บาท
ก็คือนึกว่าที่คาดผม น้อยชิ้นมากผ้า
ว่าคุมผม
ผ้าคลุมผมปะเนี่ยเราไม่ได้สั่งผิดกันมันคืออย่างนี้คุณ
แล้วนมอ่ะพี่พลอย
แต่อันนี้มันยืดไงอันนี้มันน่าจะปิดมากกว่าอันนั้นอันนั้นมันดูไม่ปิด เฮ้ยไม่ได้แล้วนะ
แอดวานนะ ใส่ไปหาแม่วันแม่ได้
ไปไหว้แม่วันนี้ชุดไปไหว้แม่ แม่ตีตายเลยเนี่ยชุดอย่างเงี้ยคุณมันคือเหมือนที่คาดผมมากกว่าปะวะเอาจริงปะ
ข้างหน้าว่าพลิกแต่ว่าข้างหลังก็คือมีแต่เส้นเดียว พี่ข้างผมน่ารักดีไหม
อ่ะว่าไป
เออได้อยู่
เอ้ยน่ารัก
ว่าไปใส่ไปไหนก่อน อ่ะเราดูท่อนท่อนล่างอ๋ออันนี้คือคืออะไรอ่าอันนี้ก็ไม่ได้โป๊มากนะอันนี้ถือว่าแบบ
อ่ะ
อ่ะได้ก็โป๊แต่ว่าก็คือไม่ได้แบบ
เออไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาด อ้าวถ่ายรูปเล่นแล้วล่าสุดเธอจะมาเข้ากล้องหน่อยชาชาเธอเป็นนางแบบมันก็ดูแน่นไปหมดเหมือนกันนะเธอหรือไง
มันแน่นไปหมดตรงเนี้ยหลุดออกมาถึง
นี่ นี่
ถึงนี่นะ
อ่ะอย่างงี้ฉันอันนี้ใส่ได้อันนี้ยังพอแบบโอเคสู้แต่อันนี้ไม่สู้ไปหาแม่ไม่สู้และ อันนี้หนึ่งในร้านที่ดิฉันชอบเสื้อลูกหมาเหมือนกันคุณบาโยที่เป็นช่างหน้าเขาทำให้คนนี้ตลอด
อันนี้ร้านอะไรเอ่ย
Fallen Angel ค่ะ นี่ค่ะ เอ้ยเหมือนจะไม่โป๊ะแต่โป๊ค่ะเพราะอะไรเลยคะตรงนี้ค่ะ
แหวกมันทุกส่วน
เคยลองใส่แล้วอะไรแบบนี้ใส่ยกทรงก็ไม่ได้แปะ ก็คือเห็นเป็นรอยแล้วต้องทำยังไง
ก็คือต้องไม่ใส่
ก็เห็นจุก มันต้องทำยังไงแต่ว่าอันนี้โอเคยังแบบว่าเออแบบใส่ sport bra ให้มันดูแบบเออเก๋ๆได้อยู่อะไรเงี้ยอันนี้ทางฉันพอได้แล้วเขาก็ส่งผ้ามาค่ะ ฉันเชื่อว่าผ้าเขาไม่ได้เอาไว้แบบคลุมคอโพกหัวนี่ค่ะน่าจะน่าจะเป็นอารมณ์นี้ สาธิตนะคะก็คือเป็นอย่างนี้นะคะพับครึ่งนะคะฮึบฮึบ ทดสอบทำแบบในร้านสิ
My god
โอ้โห ได้
ยั่วไม่ยั่ว
ไปทะเลไงอ้าวพอไปทะเลใส่แบบนี้ไม่ผิด
อ่าไม่น่า
เรามาเลทก่อนฉันว่าชุดนี้ soft สุดเลยอ่ะอันนี้เต็มเต็มเท่าไหร่ดีเต็มห้าแล้วกันเนาะ
ได้เต็มห้า
อันนี้ให้หนึ่ง
เบาๆนะอันนี้
เบาๆนิ้มหนึ่งเบาๆอันนี้ให้ ให้สามให้สามรู้สึกว่าโป๊แต่แบบ มันยังไงเออ
ก็ไม่ได้หวือหวามาก
ไม่หวือหวาสามให้สามอันอันนี้กูให้ห้า ให้ห้าเพราะว่าอะไรงงมากใส่ยังไงงงมาก หรือเป็นกระเป๋าอะไรได้ไหมวะ คือเราไม่ได้ไอ้นั่นร้านนะคะแต่คือหมายถึงว่าอันเนี้ยคือต้องเป็นคนเฉพาะจริงๆที่จะชอบใส่อะไรแบบนี้อะไรเงี้ยเอออันนี้ก็คือให้ห้าเหมือนกันเพราะว่ากีบปลาแล้วก็คือความคาวบอยอะไรเงี้ยเออเนี่ย ถ้าใส่กางเกงในก็คือจบยั่วยั่วยั่วอันนี้ยังมีความแบบ ประมาณสี่ประมาณห้าฉันให้ สี่ครึ่งอะสี่ครึ่งอันนี้ให้เท่าไหร่ดีอะอันนี้ให้ ให้สี่แล้วกันเนาะอ่ะสี่สี่ให้สี่กางเกงก็กางเกงก็สามสามสามเบาๆยั่วๆกำลังแบบเออใส่ได้จริงอย่างเงี้ยโอเคอันเนี้ยให้ห้า
ภาพบาง
มันบางมากเว้ยจริงมันบางมากอันนี้งานงานไหว้แม่ คือแม่ด่าแน่นอนนะอันเนี้ย เสื้อตัวนี้เสื้อตัวเนี้ยคือก้ำกึ่งในในรูปอะดูโปมากแต่ว่าพอเห็นของจริงแล้วก็ไม่ได้ขนาดนั้นสามารถใส่ชีวิตจริงได้สองแล้วกันอันนี้ให้สอง
อันนี้แซ่บกว่า
เพราะว่านางยังแบบพอใส่ได้อยู่อันนี้เหมือนจะไม่แซบแต่มันแซบอะ อันนี้ให้สามแล้วกันประมาณ เพราะว่ามันแบบมีแขนยงแขนยาวอะไรเงี้ยอ่ะประมาณนี้ค่ะนี่ก็คือเจ็ดร้านใน ไอ จี ที่แบบว่าสุดแซ่บนะคะให้คะแนนไปแล้วเรียบร้อยค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดมีแบบว่าร้านไหนแนะนำก็สามารถเขียนมาคอมเมนต์ได้แม่อันนี้ร้านนี้แซ่บกว่านี้อีกให้ไปดูอะไรเงี้ยค่ะคือจริงๆไม่ใช่ทางหรอกเราไม่ค่อยรู้อันนี้คือเก่งมากแล้วที่หาเจ็ดล้านและทีมงานตรงเนี้ยไม่มีคนไหนที่แบบเตะตัวโปเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครแบบว่ามีร้านแนะนำนะคะก็เขียนกันมาได้เผื่อคนที่มาดูนะคะแล้วก็อยากจะได้เสื้อผ้าแบบแบบโป๊ะๆแบบแซ่บๆแบบนี้ก็สามารถไปดูแบบลายแทงได้นะลองไปดูในคอมเมนต์แล้วกันนะคะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ PaloyCanDo ด้วยนะคะอยากให้เปิดกล่องอะไรบอกเลยนะคะสามารถแจ้งได้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปพิจารณาแล้วก็เอามาเปิดกล่องให้ดูกันค่ะ อืมบาย